เป็นพญาติปางกินเลือดเลือดจางธาลัสซีเมียเนาะปิ้นปัวมาหลายปีโบหายโบเซราใส่เลือดทุกเดือนเนาะอากาดเลือดทุกเดือนจอยเรื่องโอนเพียเมือยง่ายเป็นวัาเป็นไข้ใดง่ายการเจริญเติบโตคองห้างกายก็จะซากว่าคนปกตินั่นเองเนาะสนั่นก็คือพวกเฮามีนวัตกรรมใหม่ก็คือยาดีปางกินเลือดเลือดจาง หรือทลาสติเมียนั่นเองเนาะซึ่งยาของพกเข่ามันจะเน้นในการบินป่วต้นเหตุของพยาธิก็คือไปช่วยเอกระดูกผลิตเม็ดเลือดแดงใดเนาะขับจำพวกธาตุเล็กเมีเลือดขาวเนาะให้มันออกจาก้างกายของเราเนาะหรือว่าปรับให้มันสมดุดนั่นเองเนาะ,ะนั่นก็คือจะไปช่วยเอกระดูกผลิตเม็ดเลือดแดงที่สมบูรณ์ออกมารอเลี้ยงเซลล์ทุกเซลล์ใน่างกายใด บนะาจะเป็นคนที่ท้องใหญ่ท้องแข็งเนาะปางใหญ่ตับแข็งอย่างสี่นะสามารถกินแล้วดีทาวรด้ยุดใจเลือดตลอดชีวิตได้เลยนั่นเองเนาะ